นี่เป็นบรรยากาศ หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมา ประมาณสิบวันแล้วครับ เริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับจนถึงวันนี้ก็ ยี่สิบหกแล้วมั้ง ใช่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบหกมิถุนายนครับ ก็ไม่เหลือสภาพของความแห้งแล้งไว้แล้วครับมีแต่ความเขียวชอุ่ม ต้นไม้แข่งกันชู ยอดนะครับ หญ้าโตเร็วมาก เมื่อวันก่อนที่ผมถ่ายให้ดูหลังจากฝนแรกมานะครับ เห็นไหมครับสภาพแวดล้อม ต่างกันลิบลับเลยนะครับอันนี้มีแต่ความเขียวสด วันนั้นยังมีสีน้ำตาลสีแห้งใบของใบหญ้าแห้งใบไม้แห้งอยู่เยอะแยะมากมายครับ นี่ไม่มีให้หลงเหลืออยู่แล้วไม่มีเห็นหลงเหลือแล้วครับ ครับเรามาดูต้นไม้ ไอ้ที่เราปลูกเมื่อวันนั้นที่ผมปลูกไว้เมื่อวันที่สิบสี่นะครับ วันนั้นดินแห้งแก่งเลย แห้งมากนะครับ ถ้าดูวันผ่านไปสิบวันเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากฝนตกเนี่ยครับ อันนี้ ต้นกฤษณานะครับแตกใบอ่อนมาแล้ว แตกแค่สิบกว่าวันนี้แตกใบอ่อนมาสองใบสองใบกับอีกหนึ่งยอด นี่ครับออกใบอ่อนหมด ต้นประดู่อ้อไม่ใช่สิมะค่ามะค่าเป็นไงครับมะค่า มะค่ากับใบเขียวสด งดงามดีนะครับ ตอนนี้ขวดน้ำยังเหลือยังอยู่ที่เก่าครับเก็บไว้รอหน้าแล้งต่อ อันนี้ล่ะมะฮอกกานีครับ เป็นไงบ้างมะฮอกกานีอยู่ดีอยู่สดชื่น นี่กาแฟครับ กาแฟ โรบัสต้า ครับเนี่ย กาแฟก็ ขึ้นในที่ร่มนะครับมีใต้ร่มเงาของไม้ใหญ่ครับผมก็มาปลูกไว้ด้วย นี่มะค่าอีกต้นหนึ่ง ก็ แตกยอดไหนนะครับเนี่ย อ่านี่ กฤษณาครับกำลังแตกยอดเหมือนกันครับเนี่ย ได้ฝนเข้าไปสิบกว่าวันแตกยอดสดชื่นนะครับ ครับนี่ต้นข้างหน้านี่เขาเรียกผักเฮือกนะครับ ผมมาปลูกไว้นี่ เป็นกิ่งตอนผมตอนจากต้นมามาปลูก ปลูกไว้ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว แตกยอดเหมือนกันครับนี่เริ่มแทงยอด แตกมาแล้ว ไอ้ผักเฮือกนี่ตระกูลเดียวกับ น่าจะตระกูลเดียวกับต้นไทรต้นโพนะครับ แถวนี้มีต้นหมากด้วยครับมีปลูกหมากไว้ด้วย นะฮะหมาก นี่ก็ผักเฮือกต้นหนึ่งครับ เป็นผักเฮือกอีกต้นหนึ่งต้นนี้ ต้นนี้เล็กกว่าเมื่อกี้ ด้านล่างก็มีชุมเห็ดเทศปลูกไว้ด้วยเนี่ยชุมเห็ดเทศ นะครับรากมันเยอะดีผมเห็นรากมันเยอะ แต่ว่าปกติมันจะอยู่ตามริมน้ำเนี่ยเห็นรากเยอะก็เลยลองปลูกดูไม่รู้เป็นไงบ้าง นี่เพาะจากเมล็ดนะครับ โตเร็วครับอันนี้ ไม้พุ่มขนาดกลางๆไม่สูง แต่โตเร็วมาก เรามาดูต้นแดงนี่เป็นไงครับต้นแดง ปลูกไว้ต้นน้อยเดียว อ่าก็ยังน้อยอยู่เหมือนเดิมครับ เพียงแต่สดชื่นขึ้นมายังมีใบเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มขึ้น ครับมาดูต้นยางนา ต้นยางนาที่แห้งทำท่าเหมือนจะตายไม่ตายแหล่นะครับนี่แตกยอดอ่อนแล้วครับ แตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วนี่ ส่วนต้นนี้ผมเอามาปลูกใหม่ผมเพาะขึ้นมาปลูกใหม่ต้นเก่าตายแล้วครับเนี่ยไม่เหลือ ไม่เหลือซากเลยไม่รอด ก็เลยเพาะเอามาปลูกใหม่ ซ่อมมาครับ อันนี้ของเก่าที่มีอยู่นี่แตกยอดนะนี่แตกใบอ่อนแทงยอดขึ้นมาแล้วครับ นะครับ ผ่านมาหนึ่งแรงแล้ว ยืดได้อย่างความภาคภูมิใจว่ารอดมาหนึ่งแรง ครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่แตกกิ่งแล้ว แตกมาแล้วสามกิ่งครับนี่หนึ่ง สองสามนี่ยอดเดิม ต้นนี้นะ ต้นนี้ใบใหญ่แล้วครับนี่ แตกกิ่งข้างมาหนึ่งใบใหญ่นี่กำลังออกอีกหนึ่ง รอดชัวร์ครับ อันนี้สภาพ โดยทั่วไปนะครับภาพกว้าง ไอ้ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่นั้นเป็นใบสักนะครับ ใบสักที่ตกมาเมื่อช่วง ฤดูแล้งที่ผ่านมานะครับ คลุมดินอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มย่อยแล้วครับไม่เป็นรูปใบแล้ว นะครับ หล่นไปเยอะแล้ว อีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์คงจะย่อยสลายหมดแล้วครับเนี่ย ฉะนั้นก็จะมีหญ้าขึ้นมาแทนแล้ว แต่ว่าบริเวณนี้ต้นสักมันใบหนาจะคลุมหมดหน้าฝน ก็อาจจะไม่มีหญ้าขึ้น ต้นสักใหญ่ ช่วงนี้ใบโกนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ร่วงหนอนกิน มันจะมีฤดูหนอนหนอนผีเสื้อนะครับ พอหมดยุคนี้หนอนผีเสื้อรุ่นนี้โตไปก็จะไม่มีละก็จะมีใบแตก ออกใบใหม่ ทีนี้ต้นก็จะ มีเต็มไปด้วยใบแล้วครับพื้นที่บริเวณนี้ก็จะมีใบปกคลุมหมด อืมต้นนี้ ยางนาต้นนี้โตครับต้นใหญ่ เจริญเติบโตดีมากเลยต้นนี้อาจจะตรงนี้น่าจะปุ๋ยเยอะ ต้นนี้สูงได้เกือบเมตรแล้วครับนี่ แตกกิ่ง ชั้นหนึ่งละ อืมนี่ต้นหนึ่ง โดนอะไรคุมหมดแล้วต้นนี้ ถูกวัชพืชรบกวนต้องมาถางซะหน่อย ช่วง โซนนี้ปลูกไผ่นะครับผมเอาไผ่มาปลูก อันนี้เพิ่งปลูกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ต้นเก่าอยู่นั่นนอนแห้งแม่งนะฮะถอนออกมาตายแก่ นี่เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ปกติไผ่นี่มันปลูกง่ายนะเจอฝน สักไม่กี่ สักเดือนหนึ่งก็รอดนะ แต่ปีที่แล้วตายเนี่ยปลูกปีที่แล้วนี่มาปลูกใหม่ต้นไอ้ต้นนี้ก็ปลูกใหม่ ฮะ ต้นนี้ก็ปลูกใหม่ ต้นนี้ของเก่าครับ อยู่รอดอยู่ไผ่เป็นไผ่ลวก แตกใบดีอยู่ เดี๋ยว มีขวดน้ำอยู่ด้วยเห็นไหมครับ ให้น้ำไว้เมื่อ ช่วงแล้งนะฮะ นี่ต้นหนึ่งต้นนี้ก็รอดอยู่ เหลือรอดอยู่สามต้นปลูกไว้สิบต้น ปกติไผ่นี่ปลูกสิบต้นก็รอดสิบต้นนะครับแต่ว่า ปีแล้วมันแล้งมากมันก็เลยไม่รอด เพราะนี้ไม่ใช่ไผ่ลวกครับไผ่ซาง นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ไผ่อะไรนี่ อันนี้น่าจะเป็นไผ่ลวก ไผ่ตรงกอใหญ่ยังอยู่ดีอยู่ครับยังไม่แตกยอด คงน่าอีกสักเดือนนะครับ เจอฝนหนักๆสัก อีกสักสิบวันจะงอกจะออกรากเอ้ยจะออกแตกหน่อหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อันนี้ยังไม่แตก นี่หน่อเก่าหมดปีที่แล้วแห้งไปแล้วครับเนี่ย ขึ้นมาแล้วแห้ง ไม่โต ไม่รอดครับ นี่เป็นยังไงเนี่ยโดนอะไรกินยอดยางนานี่มีตัวแมลงกินยอดยางนาด้วยเนี่ย ยอดแหว่งไป อันนี้หมาก ขึ้นดี เพิ่งปลูกมาตอนนี้นี่ฮะ มาตอนฝนลงครั้งแรกๆนะครับ อันนี้ ต้นหางนกยูง อันนี้มะเม่าครับต้นนี้ นี่ฮะ ใส่น้ำไว้เหมือนกัน อันนี้ปลูกพร้อมต้นที่บ้านที่ออกลูกนั่นนะครับแต่ว่าต้นนี้ ไม่มีน้ำมีน้ำอยู่หน่อยมันก็เลยได้แค่นี้ครับ ยังไม่ออกลูก ใบโดนอะไรกินแหว่งหมด แต่ว่าน่าจะรอดแล้ว นี่หมาก ต้นนี้เป็นอะไร สงสัยจะโดนเชื้อราใช่ไหมครับเนี่ย แห้ง นี่ก็ยางนาครับแตกยอด โดนอะไรกินยอดไปไม่รู้เนี่ย แตกยอดดีก็ได้ หลังจากเจอน้ำโอ้ยุงลาย นี่ต้นสละครับงามดีนะครับเนี่ย สดชื่นแล้วครับ กล้วยก็ที่ปลูกไว้แล้วมันแห้งเหี่ยวไปเนี่ยเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว กล้วยโผล่ขึ้นมาแล้ว ต้นยางต้นนี้แตกใบแตกยอด งามครับ พอได้น้ำฝนไปอะไรก็ดีหมดครับดูสิครับ ต้นนี้แตกใบใหญ่แล้ว สูงนะต้นนี้ นี่สละต้นนี้ก็ใช้ได้ นี่เหมือนกัน สละ ยางนา ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝาก ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับบรรยากาศ หลังจากได้รับ ฝนไป ประมาณสิบวันนะครับ นี่ปลายเดือนมิถุนาแล้วครับสภาพเขียวชอุ่มสดชื่น ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามถึงตอนนี้สวัสดีครับ